สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะพาชมความน่ารักเนาะของพี่โตโน่กับน้องปุ๊กลุกนะคะ จากกองละครวิวาห์ฟ้าแลบค่ะทุกคน โอ้โหบอกเลยนะคะพระนางคู่นี้นะคนน่ารักมากๆเลยค่ะ แกล้งกันหยอกล้อกันเป็นกันเองสุดๆค่ะ อยากชมละครไวๆแล้วสิ่คะ
พี่โน ขอบคุณนะคะ
ครับ
เลี้ยงอีกแล้วว่า
กินครับ
ถ้าไม่มีแฟนเนี่ยสาวๆกองนี้ต้องแอบชอบแบบ ไอดอลเลยอะ
ติ๊งต้องปัญญาอ่อนแล้ว
ใครรวยนะหนูขอให้หัก หักเหลือครึ่งเดียวเลย ไม่ต้องเหลือเลย โทรศัพท์เลย
หาอะไร
โอ้โห ถ้าดูจากจำนวนปริมาณอาหาร เดาไม่ได้เลยว่าเป็นใครกิน
ที่พี่นายบอกว่าพี่นายจะกินบ่ายสาม
ป๊าด
โอ้คลีนเหรอ กินคลีนอีกแล้วเหรอ
กินให้มันหมด
โอ้
กินให้หมด
คีนก็ คีนหรือเคลียร์
คลีนแปลว่า
นี่มันเรียกว่ากินเคลียร์กองหรือเปล่าไม่ใช่กินคีน
คลีนแปลว่าสะอาดต้องกินให้สะอาด
โอ้ตาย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 
หนูทำตามพี่โน่พี่โน่หยิบถ้วยมาสองถ้วยหนูก็เลยทำตามหนูกลัวไม่คุ้มค่าตัวหนู
คลีนปลอม จำไว้ครับ IF ก็ต้อง IF ให้จริงคลีน
พี่บอกหนูเองว่ากินให้สุดในช่วงระยะเวลาที่กำหนดไว้
พี่ไม่ได้ทำ IF ช่วงนี้พี่ IF แล้วแต่อารมณ์พี่เพราะฉะนั้นพี่ไม่ผิด แต่ปุ๊กลุกคีนปลอมไหม
ใช่ คลีนปลอมแต่ว่าเคลียร์จริง
เออ
คลีนปลอมทุกวันเลย ถ่ายด้วยกัน3 วันต่ออาทิตย์ไม่เคยเห็นมีวันไหนกินคลีนจริงๆเลย
<laughs>